เมนูเด็ดๆนั่นเลย รอข้าวเหนียวอยู่
สวัสดีครับ
ครับผม
จะทานอะไรดีครับ
ทาน
ครับ
พูดเพราะพูดเพราะ <laughs> ลูกคุณหนูได้ไง พูดพงพูดทาน
มึงจะแดกอะไรดีครับ
อ้าว พูดแดกเหรอ
พูดแดก
พูดแดกเหรอ แล้วมึงจะรับ
นักมวยเก่านะ พูดไม่เพราะพูดเสียไปพูดเพราะสอนหน่อยวิธีการพูดน่ะ
แล้วคุณจะรับประทานแดกไหมครับ
มึงสิสแต็กหยังน้อย
โอ้ยไปได้ไอ้ประธานได้อยู่บ่
บ่ตอดบ่อย่างเลยวะ
โอ้ย มันได้การบ่มื้อนี้วะ มืดหลายวะ
เปลี่ยนหมาย
เปลี่ยนหมายบ่ไอ้ ค่อยเบิ่ง
จะน้อยก่อน
เนาะจักน้อยเนาะถ้าไอ้หนุ่งมาอยู่นี่จักไปใส่ไอ้หนุ่งก็ได้
ครับ
ไปได้
กูบอกไปตอมตามนะคุณ กูไปทางคุณ
ทางพุ่นบ่ มันได้ดีบ่
เออดีเลย
จับยังไงนี่คือตุ๊ดตุ๊ด
จับเถอะ
พระฟังพุ่นบอกเขาเจ้าได้ป่านะ โอ้ไปสายฟังพุ่นบริษัทไอ้ปอบดำมานะ